แล้วอึ้ง อึ้งทึ่งเสียว
อึ้งทึ่งเสียว
ไหนดูยังไงว่า
ไอ้รถมันก็มีสวนทุเรียนสวนเงาะ
มังคุดสายเลือดพอเก็บได้
นี่ไงหูยาวหูยาวเขาเรียกหูยาวผิวมันหูเขียวหูงวงเนี่ยเอองวงยาวเนี่ย
อย่างเงี้ยไอ้ที่หัวไอ้หมวกเขียวๆเนี่ยมันราคาดีนะ
หูยาวหรืองวงยาว
งวงนั่นแหละเรียกก็ไม่เหมือนกันนะ <laughs> มันก็เรียกไม่เหมือนกันเลย
ล่ะ ไหนสายเลือดนะดูยังไงว่าเป็นสายเลือด
นี่ไงสายเลือดนี่ไงนี่ไงสายเลือดนี่ไง
ไหน
นี่สายเลือด
มันจะออกชมพูเล็กๆจุดๆเนี่ย
เนี่ย ออกสีชมพูเนี่ยจุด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 เนี่ยอย่างนั้นเนี่ยผิวมันเนี่ยมองง่ายจนเนี่ยหูเขียวด้วยเห็นไหม
โอ้ยหานี่มึงสู้ไอ้เฮียตีไม่ได้แล้วมีดมึงใหญ่เบันเทิบ มีดทำครัว
ไหนแล้วมีลูกไหนเขียวๆดูสายเลือดยากๆอ่ะสังเกตยังไง
อันนี้จุดสองจุดเขาก็เอากันแล้วนี่ไงเห็นไหมใต้หัวใต้หูใต้หมวกวะเนี่ยเนี่ยเนี่ยใต้หมวกวะเนี่ยมองไม่เห็นละเนี่ยเนี่ยนี่นี่เนี่ยเนี่ยนี่นี่เนี่ยเนี่ยเนี่ยอย่างเงี้ยเขาส่งออกนอกเนี่ยรู้ปะ
ไหน
พอไปถึงนู่นก็โอเคแล้วเห็นว่ามองเห็นว่าเนี่ย นี่ตรงนี้ก็ได้ชัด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 หน่อยเนี่ยเห็นว่าเนี่ยเนี่ย แดงแดงเนี่ยเนี่ย
ตรงนี้เขาเรียกว่าสายเลือดเหรอ
จะจุดสองจุดเขาเรียกจุดสองจุด
เหรอ
สายเลือดจุดสองจุดเขาก็เอาละเนี่ย ส่งนอกอะ ส่งประนอกอะใช่ไหมประเทศนอกอะ
เนี่ยเสียงแบบเนี้ยมันวิ่งขนาดรถ
แล้วถัดมาเป็นสายอะไร
บึ๊บเลย มันฟานมาก้า
เวลาเดินไปเก็บในสวนน่ะ ดูยังไง วิธีแหงนขึ้นมองอ่ะ
ก็จะมองเห็นนี่ไง มองเห็นสีออกชัดจน เนี่ยอย่างขี้กางยังมองออกเห็นเนี่ยเห็นชัดเจนเลยเนี่ย
อีเจ๊อ้อม
แต่ว่าต้องสังเกตนะ สังเกตดูอ่ะมันจะออกเป็นสี
แม่ค้าฟรี
ออกเป็นสีแดงๆนี่ไงนี่ไง
มือขั้นเทพ
ออกเป็นสีแดงๆ
พิกัดร้านเจ๊อ้อมตลาดนัด เรือบิน
ไหน มองตรงตูดมันเหรอ
เอ้ยตลาดนัดเรือบินเนี่ยมันอยู่ที่ไหนวะ
นี่ เอาอย่างสมมติมันแฝงอยู่บนต้นอ่ะแล้วพอเราแหงนขึ้นไปเราก็เห็นแล้วเนี่ยเนี่ย
อ่า
เห็นแล้วเราก็
อ๋อ
รู้แล้วเราคือ
ถ้าอยู่สูงสูงแล้วจะรู้ได้ไงว่านี่
ก็ขึ้นต้นสิ
ก็ต้องขึ้นไปดู
คือ
คะ
สิ
ขึ้นไปดู
ขึ้นต้นค่ะต้นแกมังคุดก็ต้องขึ้นต้นค่ะ
โอ้ยมันปอกไว้จริงๆเลย
ขึ้นต้นอันนี้ก็ผิวมันผิวมันดูสิหูเขียว
ผิวมันหูเขียว
เนี่ย ดูสิ
เอายื่นมาตรงนี้หน่อยสิเนี่ย
อันนี้
จะได้มองเห็น
เนี่ยผิวมัน
ยืนทำไม
ยื่น ก็จะได้มองเห็นชัดๆง่ายอยู่ใกล้ๆมันก็มองไม่เห็น
ขั้นตอนแรกเขาเก็บแบบนี้ สีนี้เนี่ย สีเนี่ยเขาเก็บแบบเนี้ยขั้นตอนแรกที่เขาเก็บ
324 โอ้โหเปิดแน่หนาว
เนี่ยขั้นตอนแรกเขาเก็บ
วิธีเก็บมังคุดเลือกมังคุด ไหนมาสังเกตบ้างซิ
โอ้ยมันปอกไวจริงๆเว้ยคนนี้เว้ย
ตรงนี้ตรงนี้
ใช่
มีดเป็นไงคมไง
ตรงนี้คือสายเลือดอันจุดเล็กอันนี้จุดใหญ่
ใช่
นี่คือสาย
แป๊บเดียว
อะไร
เลือด
3 พวง
น้องจะปอก
ที่เป็น
รอบเลย
แมง
จุดๆสีชมพูเนี่ยเขาเรียกว่าสายเลือด
มี
เออรอบลูกเลย
วิธีสังเกตมังคุด
โอ้ปอกแป๊บเดียว 4 ภู 5 ภูเว้ย
บนต้นว่าเก็บได้หรือยังเก็บไม่ได้
ลูกนี้5 ภูปอกแป๊บเดียว ไม่ถึง5 นาที
อันนี้เขาเรียกว่าหูยาวมังคุดผิวมันหูยาว
โอ้มันเก่งจริงคนนี้
หมวกเขียวหมวกเขียว
หู อันนี้คือหมวก
หมวกเขียว
เขาเรียกว่าหมวกมังคุด
หมวก
อันเนี้ย
เรียกหู
ที่จะม
เรียกมีดาบมังคุด
ีอยู่สี่ อันนี้คือหู ใช่ไหม
โอ้
ใช่
อันนี้คือหูมังคุด
โหนี่
เออ
อันนี้คือหมวก
โอ้
อ่า
จ้า วิธีสังเกตมังคุด
แต่อย่างนี้ก็อย่างนี้
เวลาไปเก็บมังคุดเนี่ย คนที่ไม่เป็นเนี่ยจะดูไม่ออกว่า นี่ใช่ <laughs> ว่านี่คือมังคุดสายเลือด แต่ถ้า ยายทวนไปเก็บยายทวนก็จะหาเอาอย่างนี้
เดชอุดมโอ้โหนี่
หาเอาแต่อย่างนี้
ทุเรียน อุบล
หรือไม่ก็เอาอย่างนี้ไอ้ที่มันเห็นง่ายๆเนี่ย
โอ้ยก็มัน
ใช่
เฉือนตาปู
ไอ้เขียวๆอย่างนี้น่ะป้าสีไม่
มีดมันเฉือนตามกู
เนี่ยอย่างเงี้ย
มันเก่งเจ๊ออมเนี่ยมีดคม
เก็บได้อยู่
ต้องมีคมๆ
ถ้าคนไม่เป็นนะ
มีดคม
เฉือนตะปู
ก็จะเดินหาเอาอย่างนี้แหละ
มันเก่งแต่คนอื่นทำสู้มันไม่ได้
หรืออีกทีก็จะหาเอาแต่
หัวมันยังสู้มันไม่ได้เลยหัวมันถนัดอีสานกัน
ลูกดำๆอย่างนี้
อืมอืม
นี่ ถ้าคนเก็บมังคุดไม่เป็นน่ะก็จะหาเอาดำๆอย่างเงี้ย เนี่ยหาเอาดำๆอย่างนี้
กินได้เลย
กินได้เลยเก็บไปกินไปเนี่ยข้าวไม่ต้องกินเลยข้าวกลางวันไม่ต้องกินเลย
เก็บไปกินไป เก็บไปกินไป
กินข้าวกลางคืนกันแล้วกัน
กินข้าวกลางคืน <laughs> แล้วก็ คนที่เก็บเป็นเนี่ย ดำๆเขาไม่เอาหรอกเขาจะเอาอย่างนี้
น้ำหนักดี
น้ำหนักดี เนี่ยเขาจะเก็บเอาอย่างนี้ไปขาย อย่างนี้
โอ้ย ตาดูขนุนมันนี่ <laughs> โลก็ 40 โล
อย่างนี้ ตอนนี้มังคุดเริ่มออกแล้วเริ่มออกมา
ไอ้นั่นนี่ ก็เรียกอะไรวะ
สู่ท้องตลาดแล้วเนี่ย
ทองปานี่
เนี่ย
ทองปานี่
เริ่มแล้ว
อ๋อ
ถ้าเราเก็บมังคุดอ่อน
ขนุนทองพลอยปานี่
บอกเขาด้วย ถ้าเราเก็บมังคุดอ่อนมันจะมียางซึมออก
เนี่ย
ตรงหัวตรงหูมันเนี่ย
เอ้ยไม่อ่อนล็อกนะ
ไม่วิธีสังเกตว่าถ้า
ดูแลวิธีสังเกต
เนี่ย
เจ
ไง
คนเดียวยก
อลูกมังคุดอ่อนถ้าเก็บมาหลงมาเนี่ยยางมันก็จะออกต
โอ้ย นะ
นี่
โอ้ย 40 โลมั้งเนี่ย 30
ามนี้ใช่ไหมเนี่ย
ใช่ใช่
40โล
อันนี้มียางเปล่า
มีนี่ไง
คือมันแก่ยังไม่เต็มที่เหรอ
30กว่าโล
มัน
อีก
34 โลป่ะ 34 35 โลป่ะ
มันฝนมันกงก็ฝนตกไง กงก็ฝนตกมันแก่อยู่แต่คงฝนตกนี่นี่ไงสายเลือดมันแต่ทีนี้ว่า
เดี๋ยวดูใกล้ๆกัน 35
คนเขา
โอ้ย 35นี่ก็ไม่ใช่เล็กแล้วนะ
ไม่สังเกตเขาว่าเป็นมังคุดอ่อน
นะ
มันมียางออกไง
เนี่ยนะ
โอ้ย
นี่ไงนี่ไงนี่ไงแดงอยู่เนี่ย
โอ้โหดูใหญ่เว้ยสองคนเลย
นี่แดงสายเลือด
ใช่
อย่างนี้คือสายเลือด
ผู้หญิงคนนี้คนเดียวไม่ไหวแน่เฮ้ยเฮ้ย
อันนี้มันโดนฝนไงตอนที่เก็บมันฝนตก
ที่หาขามึงเล็กกับลูกอีก
อ๋อถ้าโดนฝนแล้วยางมัน
ตัว
ก็
จ้ะ
มึงเล็กกับลูก
จะออก
ยางมันจะซึม
ขนุนอีก อืม
ขอบคุณ
แล้วปลาล่างดูแล้ววะ
ขอบคุณความรู้ดีๆ
ดูแหละ
เนี่ยเขาลงป่าล่างเลยเนี่ย
นะคะ
ฮะ
เนี่ยเขาลงป่าล่างเนี่ย
เหรอ
อืม